สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังสิแกงเห็ดพี่น้อง แกงเห็ดอันนี้เอาใบผักติ้วใส่พี่น้อง ผักติ้วใส่แล้ว แล้วเราก็สิตำพริกตำหยังใส่พี่น้องตำพริกใส่ปลาแดกแป้งนัวพี่น้องเอ้ยถาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องพี่น้องเอ้ย
ตำหมักพริกตอนนี้กำลังสิตำหมักพริกใส่แกงเห็ดพี่น้อง
ใส่จักหมากเนาะ เอาเพชรให้ทำแม่กินบอน
อันนี้
ใส่สามสี่หมากพี่น้องเอ้ย
อันนี้สบายดีป่ะลุงไว้ไว้ <laughs> สบายดีป่ะลุงไว้ไว้เนย
สบายดีปะลุงลูกล่ะโอ้ยบอกพริกสีขาวตาเจ้า ยับออกนะลูก ตำบักพริกใส่ก่อนพี่น้อง เจ้าพี่น้อง
สาวอันนี้ก็ไปบังกล้องให้เทเล้อร์อยู่
ใส่แล ว
หลานสาวก็ขี้ดื้อขี้ดื้อพี่น้องเอ้ย
ปลาแดกใส่กันเด้อพี่น้อง เอาสิใส่ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกก็มีมันอยากมีเป็นตอนไงแม่ ตอนก็สิใส่เป็นตอนเลยล่ะพี่น้อง เอาแม่มากะพี่น้อง
อันนี้เป็นเห็ดคอนพี่น้องเห็ดบด
เฮ็ดบดในโคนพี่น้อง
แกงเห็ดบดพี่น้องไปหาเอาในคอนนั่น คอนจิกคอนหั่งพี่น้อง
อันนี้เป็นแป้งนัวพี่น้อง ตอนนี้ก็ใส่สำนีแล้วพี่น้อง ตรงปลาแดกใส่พี่น้อง ใส่ปลาแดกน้ำพี่น้อง
ปลาแดกของแซ่บของนัวเนาะ
แมน
อืมแนวปรุงของเฮาบ่หลายดอกพี่น้องมี หมักพริก ปลาแดกแป้งนัว
ปลาแดกนัวแป้งนัวพี่น้อง
ถ้าใส่ปลาแดกพอแล้วเฮาก็บ่ใส่ เกลือเนาะพี่น้องถ้าเฮาใส่ ปลาแดกบ่พอเฮาก็
ถ้ามันจางเขาจังใส่เกลือพี่น้อง
ใส่เกลือลงไปนิดนึงเท่านี้แหละพี่น้องเครื่องปรุงบ่มากมายหลายอย่าง กับใส่สมมาเลยพี่น้องแกงเห็ดบ่ยากพี่น้องเอ้ย
พี่น้องแกงซิแกงซุกแล้วพี่น้องเอ้ยขอโทษ ตัวละลาย แกงซุกแล้วพี่น้องแกงเห็ด อ่า ตัวนี้ก็สตาร์ทใส่ถั่ว เอาไปสู่ถ้าแม่กินพี่น้องเอ้ยถ้าแม่ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยสวยเลย หากันมาแต่หาเห็ดน้ำกัน หากะแกงแล้วพี่น้อง อืมพี่น้อง
ควรแต่ตรวจไปตาแสบเถอะเนาะ
กินน่ะกินพี่น้องเอ้ย
สำหนึ่งบ่ได้กินได้พี่น้องเอ้ย คำบ่ยามอลียามยามหนึ่งมีปีละเถื่อสองเถื่อพี่น้อง
นี่พี่น้อง ไปเฮาก็ออกไปเลยพี่น้องไปกินอยู่นอก กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุขคนกินข้าวนำกันเด้อ กินกับแกงเห็ดพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมากินกับซาสนีเด้อ
ไม่ใช่แต่ทงหมาไม่ทงอะไร หยอกก็บ่มีให้นะบ่
อื ม อืม
แซ่บพี่น้อง ไปเลย
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันเด้อเบิดสุขุสุคนเด้ออยู่ไก่อยู่ไกลเด้อ
ข้าวเช้าก็เกือบสิบโมงสิบเอ็ดโมงพุ่นน่ะพี่น้อง
นี่ มีแจ่วนะพี่น้อง แจ่วแกงเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
ถูซาไว้นี่
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
ยังว่าเนาะ
อืมแกงเฮ็ดสนี่แกงนี่แซ่บไปเลย
อืม
แซ่บ
เออเอาลูก เอออีนะ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
มาเป็นตาสั่ง น้ำตาลมันเด้อ
เลยทากินกินกับมัน ตามกันเลย
อืมกินบ่แม่ก็ไปสนใจ
โอ้ย
ยังไง
กินเหี่ยปาก
สงสัยอยากกินนม เอานมบ่มีสิ น้องเจ้าน้องเจ้ามาหาน้องพี่น้องเนาะ
นมเบิร์ดนมเบิร์ด
มันเบิดบ่ไปเอากระปุกมาลูกอ่ะ
กระปุกนมเด้อ กระปุกนมใหญ่ๆนะลูก เอามาเอามา เออมันไปหาเอาอันใหม่ได้มาเอามาลูกเหรอ
มันต่อไปมันจะกินกับบ่ละ
มามา
น้องเนยไม่กินนะจ๊ะ
น้องเนยนี่สลาดเกินนะพี่น้องเลย เบิ้งเบิ้งเบิ้งป้าสิเฮ็ดให้
เนี่ยน้ำเลยพระเอามาใช้ก่อน
เบิ้งเบิ้ง เบิ้งป้าส่งให้
น้ำมันนู่น
โอ้ยหลานสาวกับพี่น้องเลย อยากกินนม
อืม
อย่าเพิ่มลูกหลาเพิ่ม
อ๋อ
เพิ่มเพิ่ม เห็ดยังบัด
อืมหาผาเอาแต่ขนม
ตกกล่อง
โอ้ย
เอ้ยปิดกล่องก่อนฮาม สตีกับอีเนยนี่ก่อน
นะ มาไปหาแต่นะว่าทำไปทานนะ เดี๋ยวอะไรน้ำหายมาจ้ะ
อ่าแซ่บพี่น้อง
แซ่บแซ่บ แล้วกินข้าวเด้อ คุณนอนกินนมกับข้าวอืมอย่างอย่าง อ้าว ตาปากใหญ่ๆนั่นแหละ
สิเบิดแล้วสิเบิดแล้ว สิเบิดแล้ว
จะสร้างอะไรเนาะ
หิวแห้ง
โอ้ยกล้องมาทานผสมเบิ่งดูแบบ
หวยกล้องเอาเป็นเบิ่งนะครับ ร้านกินนมนะ
ดูร้านสาวกินนมอยู่นมแห้ง นมกิน
หิวแห้งพี่น้องเอ้ย
หิวนมหิวข้าว
โอ้นม
จังนาทีแหละ
อืมแซ่บพี่น้องเลย
อะไร
เขาก็ซื้อ
ต้องสาม
จังนาทีละ
สาม
เจ็บ
ห้าถ่ายไป ปลาหอดที่บนนี้ได้สิ
อืม
ไปหาแต่เศร้าพี่น้องแต่ตื่นนอนมาพี่น้องเอ้ยจนสวยเลยพี่น้อง
อ้าวพี่แล้วแม่
จะหันนะคะก็มีแต่บ่อนค่อยอ้าวนะแม่
กินข้าวเช้า อืม อืม
ถ้าแม่นก้นบ่อ้าวก็จะได้ลายขนาดนี้ ไปบ่ทันเขา สดเลยนะแม่ อุ้ย แซ่บคำนวณ
แสบลายที่ย่อยข้างหมดเลย
แซ่บลายจะย่อยข้างพี่น้องเลย
อืม
จะเสียนะ
<laughs> แต่เหมือนกับอันเนยแล้วนะ มือยังบ่พอได้สิเอาน้ำมาปัดมันออก
สิเบิดแล้ว กินหลาย
สี่บ่วง พยายามหาที่
ใหญ่เนาะนมเนาะอะไรเนาะ บ่ค่อยกินข้าว
ถ้าบ่หิวแห้งนะมันนางมันสิอันนั้นหิวแห้งนะ อยากเอามาให้ส่ง
ลูกเดียวหิวแห้งเอามาให้ส่งให้ นอนกินสิเบิดละ
เอากวดใหม่กวดเก่ากวดเก่าบ่เอาเนาะเอามาแล้วไปหาที่แล้วไปหาเอากวดใหม่
กินอิ่มแล้ว ต้องมาแล้วแก้วเอ้ยเบิด
มันใหญ่กะใหญ่กะ ลุกบ่ได้เนาะ
วันยังมันนี่แดง วันจันทร์ เจ้าหน้าที่นะครับ
โดย
เมื่อนี่ก็ พี่น้องเมื่อนี่ก็เขาจะคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องครับติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งวัดสุขุสุขคนสุหมองสุบอน
สบายดี พี่น้องเอ้ยขอจบคลิปเด้อฝากติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ช่องสาวชะนีป่าสาวนาดบ้านหน้านี่แล้ว แม่ใหญ่นี่แหละผู้พาไปหากินก็ได้ ดีไม่แห้ง